สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องแตงโมเพชรยนต์รถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เพชรยนต์ค่ะ สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่โมขึ้นให้ด้านหน้านี้นะคะ ของที่เรานะคะมีสต็อกมากกว่า 500 คันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะโมจะพามาชมค่ะ รถตัวนี้เลยนะคะ Honda Jazz ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว 1.5S นะคะ เป็นตัวเริ่มเนาะนะคะ แต่ว่ามีโลโก้ RS นะคะ แน่นอนนะคะว่าแต่งครบมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 19 ค่ะ เลขไมล์ 86,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้างนะ ในส่วนของ Honda Jazz นะคะ แน่นอนนะว่ารุ่นนี้นะคะก็คือรุ่นที่เป็นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าค่ะกระจังหน้านะคะ จะมาพร้อมกับโลโก้ H Mark นะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ ในส่วนของตัวโลโก้รุ่น RS เพิ่มเติมให้นะคะ ป้ายทะเบียนค่ะได้เลขนี้ไปเลยนะคะ 9กไก่ทอทงค่ะ 3429 นะคะ กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามนะคะ หรือว่าจะยกหูติดต่อเข้ามาได้เลยเหมือนกันนะคะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 456 5292 นะคะ ในส่วนของแม็กค่ะนี่นะคะ ลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโมพาชมนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้างภายในนะคะ ก็คือจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีการอัปเกรดนะคะยางนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กเนาะอาจจะมีร่องรอยของการใช้งานไปบ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของล้อนะ จะได้เป็นขอบ 15 นะคะ ด้านข้างค่ะมาพร้อมกับนี่มีไฟทับทิมมาให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวหูกระจกค่ะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ บริเวณที่จับมือเปิดประตูค่ะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเหมือนกันนะคะ ให้ดูนะว่ากระจกค่ะเป็นเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ มีคิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะขับออกไปนี้ก็คือหล่อเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะนะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนค่ะถัดมานะคะจะเป็นโลโก้นะคะของแจ๊สมีเซ็นเซอร์หลังค่ะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะมีติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ RS นั่นเองนะคะ กระจกค่ะนะคะ เดิมแท้มาจากโรงงานนะคะไลไฟยังอยู่นะคะ นี่เลย ครีบฉลามค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวโมพาชมด้านในบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านในนะคะ เปิดมาค่ะบริเวณแผงข้างประตูนะคะ จะเป็นแผงสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะเขาค่ะก็คือจะเป็นเบาะผ้านะคะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ นี่มีช่องสำหรับวางแก้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะ FM AM ได้เหมือนกันนะคะ แอร์ค่ะนะคะ ก็คือจะปรับได้เลย ด้านหน้ามีช่องสำหรับวางแก้ว2ช่องนะคะเบรกมือนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นสีดำเป็นเบาะผ้าเนาะข้อดีของเบาะผ้าก็คือจะระบายความร้อนได้ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 นะคะ เป็นรถปี 19 ค่ะ เลขไมล์ 86,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานนะคะ รถ 5 ประตูนะคะ Honda Jazz นะคะ ยืนหนึ่งนะคะ เรื่องความถึกทนอยู่แล้วนะคะ ตามแบบฉบับ Honda สำหรับใครนะคะที่เป็นสายแต่งซิ่งเนาะนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย แต่งหล่อมาเลยนะคะ พร้อมมากนะคะ พร้อมออกไปเฉิดฉายนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้าเลยนะ 065 ค่ะ 456 5292 นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะแล้วก็กระจกค่ะบานข้างค่ะ เป็นออโต้นะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังกลมๆเดิมๆอยู่นะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนประตูเลย นะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ สบายใจได้หายห่วง นะคะ เบาะด้านหลังค่ะนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการใช้งานอยู่บ้างเนาะนะคะ ตามสไตล์ของรถมือสองนะคะ ไม่ต้องตกใจ หรือว่าท่านไหนนะคะ ที่อาจจะ อยากได้เป็นเบาะหนังนะคะ สามารถเอาไปหุ้มเบาะหนังด้านนอกได้นะคะ บริเวณเฮดรูมนะคะ จะเป็นสีเบจเนาะทำให้รู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถ ติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในกรณีที่ไปไหนกันเป็นครอบครัว นะคะ ด้านหลังนะคะ กว้าง นะคะ แจ๊สเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ช่องเก็บสัมภาระท้ายนะคะ เปิดมาด้านหลังนะคะ นี่เขามีถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลัง ตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์ตยังกลมๆกันอยู่เลยนะคะน็อตนะคะยังอยู่ครบนะคะ ด้านหลังค่ะจะมีไฟนะคะมาให้ด้วยนะคะ1ดวงนะคะสำหรับไฟสำหรับส่องสว่างนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ Honda Jazz นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ หรือถ้าหากว่าอยากสนใจนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์นะคะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดได้เลยนะคะ ว่าสนใจเป็นคันไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านไหนนะคะที่สนใจเนาะนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาของเขาค่ะอยู่ที่ 419,000 นะคะ เป็นรถปี 19 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละบุคคลเลยนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 065-456-5292 ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้โมด้วยนะคะ